เพิ่นนะครับมาที่ถ้ำ จากวัดป่าคำพวันนะครับ วัดป่าคำพวันนี่ครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอเรียนเชิญทุกท่านได้พนมมือน้อมบูชา พระรัตนตรัยพร้อมกันครับ ขอเรียนเชิญปู่ณรงค์ชดีวงศ์ จุดธูปเทียนบูชา กดสวิตช์ไฟฟ้าครับผมครับผมขอบคุณครับ ลำดับต่อไปก็เรียนเชิญร้อยตรีประจนกองมณี จุดธูปเคารพศพครับ เรียนเชิญครับ ขอบคุณครับลำดับต่อไปคุณพ่อธวัชชัยถิ่นแก้วมัคคนายกวัดจำแยนะครับซึ่งเป็นน้านะครับของภรรยาผู้วายชนนะครับจะได้
กันครับ อิมินานจกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิย ยาจามา ตาติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายา ติสรเนนะสห ปัญจ
ธัมมาสุขายเวทนายสัมปโยตาธัมมาทุกขายเวทนายสัมปโยตาธัมมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปโยตาธัมมาวิปากาธัมมาวิปากธัมมธัมมาเนววิปากนาวิปากธัมมธัมมาอุปาทินนุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินนุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินนานุปาทานิยาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาสวิตากสวิจาราธัมมาอวิตากวิจารวัตตาธัมมาอวิตากวิจาราธัมมาเปติสหคตาธัมมาสุขาสหคตาธัมมาอุเบกขาสหคตาธัมมาทัสเนนะมหาตาปะธัมมาภาวนายมหาตาปะ มาเนวทัสเนนะนะภาวนายปหาตาปะธัมมาทัสเนนะปหาตาปะเหตุกาธัมมาภาวนายปหาตาปะเหตุกาธัมมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปหาตาปะเหตุกาธัมมาอาจยคามิโนธัมมาอปัจจยคามิโนธัมมาเนวจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเสขาธัมมาเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมาปณิตาธัมมามหากตาธัมมาอัปปมานาธัมมาปริตารัมมนาธัมมามหากตารัมมนาธัมมาอัปปมานารัมมนาธัมมาเหนาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตา ธัมมามิจฉาตริยตาธัมมาสัมมาตริยตาธัมมาอริยตาธัมมามาคานาปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังอะทังพระอภิธรรมพระสหัสนัยอาราธนากโรมะ ทุติยัมปิอิมังอะทังพระอภิธรรมพระสหัสนัยอาราธนากโรมะตติยัมปิอิ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
ไปที่รูปแรกก่อนนะครับแล้วค่อย ไล่เรียงไปตามลำดับนะครับ คณะที่สองครับขอเรียนเชิญร้อยตรีประ ประจบ ประจนประจนนะครับขออภัย ร้อยตรีประจนกองมณีนะครับและครอบครัวครับเรียนเชิญครับ ร้อยตรีประจนกองมณี นะครับนามสกุลกองมณีผมก็มีเพื่อนอยู่ที่เขื่องในนะครับกมลกองมณี นะครับ คณะที่สามครับ ลุงสมใจ จันท จันทบาทนะครับลุงสมใจจันทบาท ของครอบครัวครับ อยู่ข้างในแล้วนะครับ คณะต่อไปครับคณะแม่ครัว วัดตำแยนะครับคณะแม่ครัววัดตำแยครับ คณะแม่ครัววัดตำแย ครับ ครอบครัวด้วยนะครับผม
ครัวแม่ครัว
ครับ
มามาแม่ครัว
ทั้งแม่ครัว นะครับ คณะแม่ครัวบ้านแคนคำครับ คณะแม่ครัวบ้านแคนคำ ครับ คณะแม่ครัวบ้านแคนคำ ครับผมไม่มีพ่อครัวเมื่อกี้พ่อครัวบ้านจำแยนะครับก็เป็นน้าเขยนะครับ ของ ภรรยาผู้วายชนนะครับ ครับ เวลามีงานบุญวัดจำแยก็จะมีทั้งบ้านจำแยบ้านแคนคำนะครับมาช่วยกัน นะครับ ทำหน้าที่แม่ครัว และต่อไปนะครับพันจ่าเอกวรกิจสำเภาครับ อ๋อสี่สี่ท่านเลยนะครับพันจ่าเอกวรกิจสำเภา พันจ่าเอกวีระพงศ์ศรีวงศาพันจ่าเอกณัฐพลนำผล พันจ่าตรีณัฐพล สงครามมานะครับ ครับครับครับ คณะต่อไปครับจ่าสิบเอกพันผลนำผลครับและครอบครัวครับเชิญครับ จ่าสิบเอกพันผลนำผล ครับ ก็ต้องขออภัยด้วยตำแหน่งจำบ่ได้ กับผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร อุบลราชธานีนะครับ แต่ก่อนพายุเขื่องในเป็นผู้ซอยผู้จัดการของประจำเด็กตอนนั้น นะครับตอนนี้มาเป็นผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรนะครับอุบลนะครับ ลูกหลานบ้านเมืองนะครับ คณะต่อไปนะครับคุณพ่อสุวรรณสายมั่นนะครับพร้อมครอบครัวครับ คุณพ่อสุวรรณสายมั่นพร้อมครอบ และต่อไปครับคุณภูลศรีอุดบุญคุณแม็กกี้จันกองครับเชิญครับก็เป็นลูกหลานบ้านนาเมืองนะครับตอนนี้มาอยู่ วัดประดุกนะครับหลังตลาดสันติสุขนะครับ ก็เป็นลูกหลานบ้านนาเมืองกับ วิภารัตน์สายบอกนะครับรุ่นศูนย์เจ็ดศูนย์แปดประมาณนี้นะครับ ไปทำงานอยู่อเมริกาสิบกว่าปีนะครับเพิ่งกลับมานะครับสำหรับแม็กกี้จันกอง วันหนึ่งเพิ่นมาถามว่า อันใช้อันจอยเพิ่นว่าแต่กี้เรางามงามเด้เพิ่นว่าก็เลยชี้ให้เบิ่งนะเพิ่น ครับนางอวสานประกอบศรีผู้ในการสุรสิทธิ์ผู้ในการอำไพสายบอกนะครับ นะวันนี้ใจว่าเพิ่นเป็นอ้ายหรือเป็นน้องกับผู้ วายชนนะครับ ไปเมื่อเป็นลูกไผ่บรรพดุก นะครับแต่ที่เป็นน้องเป็นนุงนะครับ เป็นกันมาตั้งแต่น้อยจะเป็นนักเรียน ครับครบเนาะครับเนาะ ครับ ครบแล้วครับผม โอ้คณะพี่น้องครับคณะน้องคุณอนงนงข้านสมัยเรียนน้ำกันจบป สี่ บรรเมืองน้ำกัน นะครับตอนนี้เพิ่นเอียงก็ละซื้อเพิ่นพิพาเขาเอียง วิภากรบอก นะครับก็เป็นหมู่กันจบป สี่ บรรเมืองน้ำกันก็เป็น ก็เป็นหน้านะครับ เป็นน้องแม่ของครู ของของแม่เฒ่าเพิ่นนี่นะครับผมครบนะครับ
มิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามารันติจามามิงสุจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามินัตถิเมเอตสังสโย